สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารชาเกมเมอร์ สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็อย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาบอกวิธีการใช้ออโต้คลิกครับ สำหรับน้องๆหลายคนนะครับที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่าโปรแกรมออโต้คลิกนั้นมีไว้ทำอะไรนะครับโปรแกรมออโต้คลิกนะครับก็มีไว้กดหน้าจอเราโดยอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายครับผมเพียงแค่เราโหลดโปรแกรมมาแล้วก็ให้โปรแกรมเดินไปเรื่อยๆครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าโปรแกรมนี้จะไปส่งผลกระทบต่อเกมนะครับเดี๋ยวเราจะไปโหลดกันเลยครับผม เราก็จะไปที่ Play Store ครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าเราใช้ออโต้คลิกตัวไหนครับนี่เราก็มาตั้งค่ากันนะครับผมตั้งค่าง่ายๆครับเพียงแค่เราอนุญาตใช้สิทธิ์ครับ อนุญาตใช้สิทธิ์ที่จะให้ออโต้คลิกเข้ามาที่หน้าจอเราไม่ต้องมีผลกระทบอะไรนะครับแล้วเราก็ตั้งค่า ปกติครับผมแล้วเราก็จะกดเริ่มครับ พอเรากดเริ่มแล้วเราก็จะเข้าไปดูในเกมครับผม วิธีตั้งค่านะครับผมง่ายๆครับผมเห็นเครื่องหมายบวกหรือเปล่าครับให้เรากดเครื่องหมายบวก2ทีครับมันจะได้เลข1 2 3นะครับ แล้วเราก็จะเอาเลขมาไว้ตามตำแหน่งที่เราได้จัดไว้แล้วครับผมเลข1ก็ขยับมาตรงสตาร์ทนะครับ เลข2ให้มาอยู่ตำแหน่งกองหลังครับ CB ก็เลข3อยู่เฉียงๆกันนะครับผมเพราะว่าทำไมเราต้องจัดอย่างนี้ครับเพราะว่าตุ่มที่เวลาเราจบเกมแล้วมันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายให้เรากดอยู่แล้วครับผมนี่ครับถ้าน้องๆคนไหนครับไม่เข้าใจครับก็ ดูใหม่ได้ครับผมเราก็จะเดี๋ยวเราจะรันให้ดูกันครับและอย่าลืมนะครับว่า เวลาเราตั้งค่าเสร็จแล้วทุกครั้งไม่ทุกครั้งนะครับครั้งแรกครับให้เรากดไปที่แผ่นดิสครับ แผ่นดิสจะเป็นตัว save ปุ่มของเรานะครับเวลารอบหน้ารอบหลังเรามาเล่นใหม่ แล้วเราก็เข้ามาปุ๊บแล้วเราก็มากด save ครับแล้วมันก็จะมาขึ้นหน้านี้ที่เราตั้งค่าไว้ครับผมอันนี้เราก็จะ sample ให้ดูกันนะครับ sample แบบเรียบง่ายครับผมนี่ครับมันก็จะ run ไปเรื่อยๆครับ เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายครับเราแค่ดูอย่างเดียวครับ ดูไปครับ ปั๊บ เรียบร้อยครับจบครับตัดจบแบบละครไทยครับผมนี่ครับเป็นไงครับออโต้คลิกมันจะกดเองโดยอัตโนมัตินะครับ มันจะกดแบบไวเลยครับมันจะไม่ส่งผลกระทบใดๆครับนี่ครับ ไวๆนะครับนี่ครับสำหรับใครที่แบบว่าชอบดูอย่างเดียวครับแบบว่าขี้เกียจมากดครับไปเข้าห้องน้ำไปซักผ้าไปตีไก่อะไรประมาณนี้ครับก็จะต้องไม่ต้องเสียเวลาครับ ปล่อยให้รันไปเรื่อยๆครับผม แต่เราก็ระวังไว้อย่างนะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้มันจะทำให้เครื่อง โทรศัพท์ของเรานั้นร้อนไวขึ้นครับ แนะนำว่าเพื่อนๆก็อย่าปล่อยไว้นานจัดครับผมให้ พอแบบว่าเลเวลหรือว่าอะไรที่เราต้องการถึงขั้นที่เราต้องการแล้วก็พักเครื่องกันบ้างนะครับ แต่สำหรับใครนะครับ ที่มีหลายเครื่องก็โอเคนะครับ เปิดไว้ยาวๆนะครับผม สำหรับน้องๆนะครับที่ เป็นรุ่น Android ครับก็สามารถโหลดใช้ได้เลยครับโปรแกรมนี้ส่วน iOS นะครับ เรายังไม่แน่ใจว่าระบบนี้จะรองรับหรือเปล่าครับผม เรายังไม่ได้ ทดลองกับ iOS นะครับ บางทีอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้ครับผม แต่สำหรับ Android ครับใช้ได้ 100% ครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันครับ กดไลค์ กดแชร์ครับ กด Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคงจะไม่มีอะไรมากมาย ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ อยู่ใต้คอมเมนต์เรานะครับผม ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ พูดคุยกันได้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม